แจกเงินพิเศษกลุ่มเปราะบางพรุ่งนี้กี่บาทมีคุณผู้ชมถามมานะครับอาไปตามข่าวให้กับข่าวสตางค์มีเดียวันนี้ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับการโอนเงินของกลุ่มเปราะบางในเดือนนี้นะครับจะโอนเข้าพรุ่งนี้เลยคือวันที่ สิบ พฤศจิกายนซึ่งตรงกับวันจันทร์พรุ่งนี้เนาะจะบอกว่าเงินพิเศษเนี่ยในเดือนนี้ ไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม เด็กแรกเกิด ผู้พิการหรือผู้สูงอายุนะครับยังคงได้เท่าเดิมนะครับเด็กแรกเกิดหกร้อยผู้พิการต่ำกว่าสิบแปดปีได้ หนึ่งพัน มากกว่าสิบแปดปีได้ แปดร้อย ส่วนผู้สูงอายุตามขั้นบันไดอายุเหมือนเดิมตั้งแต่ หกสิบ ปี หกร้อย เก้าสิบ ปี หนึ่งพัน เรทประมาณนี้นะครับจะมีการโอนก็จริงนะครับเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนแต่สำหรับผู้สูงอายุที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วจะได้รับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงแปดร้อย บาทแล้วแต่วันเดือนปีเกิดซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยเขาโอนให้มาตั้งแต่เดือนกันยาและแต่ว่าหลายคนเนี่ยติดปัญหาในเรื่องของการผูกบัญชีพร้อมเพย์ก็เลยจะมีโอนแค่รอบเก็บตกเท่านั้นส่วนใครที่เคยได้รับไปแล้วก็จะไม่ได้รับแล้วดังนั้นสตังค์ไม่ถือว่าเป็นเงินพิเศษในเดือนนี้ตอบเคลียร์ชัดนะฮะหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วมีคำถามสามารถไปถามได้เพิ่มเติมที่เพจ Facebook ข่าวสตางค์มีเดียนะครับไปกดติดตามด้วยแล้วก็บอกว่ารับชมจาก YouTube นะครับใกล้ชิดกันมากขึ้น YouTube ก็มีเหมือนเดิมติดตามได้ทั้งสองช่องทางแล้วเจอกันในข่าวหน้าครับ